เฮ็ดอีหยังกิน
ฮะ
เฮ็ดอีหยังกิน
นี่เด้ หมู่เพิ่นเอาพริกแกงใต้มาฝากแม่นบ่ พริกแกงใต้มื้อนี้สิเฮ็ดผัดซี่โครงหมูพริกแกงใต้ อยากอยู่บ่ อันอยากนะติดตามเบิ่งสิเป็นแบบใด นี่ซี่โครงหมูอ่อน เอามาทำการสับเป็นตอนๆก่อน สับเสร็จก็เป็นชิ้นๆ ชิ้นก็ประมาณนี้ เอาชิ้นใหญ่ๆไปเลย พอวะสันนี่พอแล้วเนาะ
พอแล้ว
อันนี้ไว้ทำมื้อหลัง ทำนี่ก็พอแล้วครับบ่เอาหลาย หมู เสร็จแล้ว วันนี้ก็ ใบโหระพา ทำการเด็ดเลย ใบโหระพาใบมะกรูด รูดเอาแบบนี้ได้ใช้มะกรูด มันใบน้อยอยู่แล้วบ่ต้องเด็ด ทีนี้พริกแดง เดี๋ยวหั่นเป็นเฉียงๆ ฉลับๆ พริก เลือกอันหน่วยใหญ่ๆแน่เอาเฉียงๆฉลับๆ เฮ็ดง่ายๆครับเฮ็ดบ่ยาก มันก็สิได้ประมาณนี้ พอแล้วครับเอาไว้เติมสีสันโรยหน้าซื่อๆบัดนี้เครื่องปรุงของเขาก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้มาทำการ ผัดหรือทำการปรุงได้เลย ไปครับเตาถ่าน ถ่านเพิ่งติดไฟถ่านทันได้กล้า หาข้าวหนึ่งไปกันครับ มาครับบัดนี้หลังจากเตรียมเครื่องเสร็จแล้วมาทำการลงมือผัดกันเลยครับ มื้อนี้สิเป็นใส่เตาถ่านเด้อ แก๊สมันเบิดนะ อีกอย่างใส่เตาถ่านผัดนี่กับข้าวมันสิหอม น้ำมันลงไป เสร็จแล้วก็ใส่พริกแกง พริกแกงจะใส่หลายนะครับมันเผ็ด ถ้าผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่ไปเลยหลายพริกแกงนี่มันรสชาติเผ็ดแฮงผมเคยลองกินแล้วเทื่อนึง พอแล้วครับตัวนี้มันเผ็ด บ่ใส่หลาย เสร็จแล้วก็ผัดเลย น้ำเปล่าหยอดน้อย ตามด้วยกระดูกหมู คั่วไปเรื่อยๆจนกระดูกหมูมันสุก ถ้ามันแห้งเราก็สามารถเติมน้ำลงไปได้น้ำเปล่าเติมลงไปน้อยหนึ่ง ทีนี้ที่เอาใบมะกรูดลงไปผัดพร้อมเลยครับให้มันได้หอมๆใส่กัน โอ้ หักว่า ผัดไปเรื่อยๆจนหมูสุก นี่ก็เริ่มสุกแล้วโอ้เป็นตะกินบ่ครับเนี่ย กินนี่หอมโอ้ อยากให้ในคลิปได้กินน้ำเด้อยากให้มัน กินมันผ่านกล้องได้เด้ ผัดแบบคุกคิกคุกคิก แค่นี้ทำการปรุงเลยครับ ขาดไม่ได้ ผงอีชู ใส่ลงไปเลย แล้วก็ รสดี ไม่ต้องปรุงหลายครับพริกแกงเขาเจ้าปรุงมาแล้ว ปรุงพอเพิ่มรสชาติอีกน้อยนึงก็พอ ซอสหอยนางรม อ๋อ ซีอิ๊วขาว อ๋อไม่ต้องใส่หลายแต่มันเค็ม พริกแกงเขาเจ้าปรุงมาแล้ว มันมีรสชาติของมันอยู่แล้ว พอปรุงเพิ่มน้อยเดี๋ยวก็พอครับ ผัดให้มันเครื่องเข้ากัน เฮ้ยโอ้ หอมครับเนี่ย หมูของเขาสุกได้ที่แล้วครับเนี่ย ต่อไปขั้นตอนสุดท้าย ใส่ไปเลยนี่ ใบโหระพา ใส่ลงไปที่ได้หอมๆ แล้วก็พริกแดงหั่นเพิ่มสีสันน้อยนึงเดี๋ยวไว้น้อยนึงไว้ห้อยหน้าตอนเสร็จผักสุก เสร็จแล้วครับเดี๋ยวผัดให้เข้ากัน ผัดให้โหระพามันสลดนี่ก็เป็นการใช้ได้แล้วครับ โอ้หอมแห้งครับเป็นตาแซ่บแท้ พอแล้วครับ ไปเสร็จแล้วครับนี่ อันนี้ก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยนี่เบิ่ง โอ้ หอมแห้งครับนี่ มาครับมานี่ตักใส่จาน เสิร์ฟใส่แบบนี้เลย เสร็จแล้ว โอ้สีสัน บอกเลยครับมันหอมแห้งดีอยากให้ได้กินน้ำครับ ใส่ไปเลย โอ้ ผักปันกัน โอ้ เดี๋ยวเราปรุง โอ้ เฮีย เดี๋ยวปรุงกระทะครับ กระทะที่ใหม่ นี่แล้วก็โรยด้วยพริกแดง ผัดพริกแกงใต้ซี่โครงกระดูกหมูอ่อน แม่นบ่ เอิ้นถืกบ่ นี่แหละครับ เสร็จแล้วครับ เฮ็ดง่ายๆ ครับ เป็นไงครับ ไปกินบ่ สุดยอดเลยครับ เมนูนี่ เดี๋ยวไปซิมกันเลยครับ